วิดีโอนี้นะคะเป็นการทำปกของ ID Plan นั่นก็คือแผนพัฒนาตนเองของข้าราชการครู เรามาเตรียมสำหรับปีการศึกษา 2563 กันค่ะ นอกจากวันนี้เราจะได้ปกแล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะแก้ไขใช้ได้หลายเล่มเลยทีเดียว และสำหรับการประเมินว21 ซึ่งต้องเก็บหลักฐาน 5 ปีเนี่ย เมื่อเราได้ปกปีนี้แล้วเราก็เปลี่ยนเนาะเป็น 5 ปี 5 สีนะคะลองไปดูกันเลย ก็จะใช้โปรแกรมออกแบบปกเป็น Microsoft Office นะคะ PowerPoint ไปที่ PowerPoint ของเรา สร้างงานนำเสนอเปล่านะคะ ดับเบิลคลิกมาเลย จากนั้นไปที่ออกแบบ ขนาดสไลด์กำหนดเอง เราจะกำหนดให้มีขนาดเท่ากับ A4 นะคะ ตรงนี้ก็เลือกเป็น A4 เลือกแนวตั้ง ตกลง ปรับให้พอดี ตรงนี้เราจะเลือกที่จะลบช่องตรงนี้ทิ้งไปก็ได้นะคะ หรือจะไปที่หน้าแรก ลักษณะว่างเปล่า delete หน้านี้ทิ้งไปนะคะ ได้หน้าเปล่ามาแล้ว แบบที่จะทำวันนี้นะคะ ไปที่แทรก ขอไปที่แทรกรูปภาพก่อนแล้วกัน แทรกโลโก้และข้อความมาก่อนนะคะ เราจะแทรกอย่างเงี้ยเลยก็ได้นะคะ หรือว่าลากมาวางก็ได้ ขนาดให้เหมาะสมนะคะจะมีเส้นประขึ้นมา ว่าตรงกลางแล้ว ใส่ข้อความเลย คลิกขวาวางเลยก็ได้นะคะ ข้อความใช้เป็นฟอนต์ธรรมดา ก็คือเป็น TH นิรมิตนะคะ ใส่ให้เป็นจุดกลางของหน้ากระดาษก่อน ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่กรอบที่เราออกแบบไว้ แทรกรูปร่าง เป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ วิธีการที่จะ วางกรอบให้มันเป็นทรงตามเดิมก็คือกดชิปค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากเลย เนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่กดชิปค้างไว้รูปมันก็จะแบบ อาจจะเป็นแนวสูงหรือกว้างแบบนี้ ใส่กรอบนะคะนิดนึง เขาเป็นกรอบสีขาว ความหนาของเส้นสัก3นะคะ เส้นกรอบสีขาวลูก เอฟเฟกต์ของรูปร่างเราใส่เงาให้เขาหน่อย เขาจะได้ดูมีมิตินะคะ เราจะทำแบบนี้3อัน เพราะฉะนั้นเราก็ Copy แล้วก็วาง คลิกขวาคัดลอก นะคะ เรา3อันตรงนี้เห็นไหมว่าเขาจะมีเส้นประขึ้นนะคะ ว่าขอบทั้งสองข้างนะเท่ากันแล้ว แต่อยากให้ริมตรงนี้หน่อย เท่ากันแล้วบอก ทีนี้จัด3อันนี้ให้ ตรงกันนะคะ กดชิป เลือก ไปที่รูปแบบ จัดแนว จัดไว้ตรงกลาง นะคะ เท่ากันแล้ว แล้วเราก็กระจายแนวนอนอีกอันหนึ่ง กระจายแนวนอนเนี่ยจะช่วยให้ระยะห่างของทั้ง3อันเนี่ยเท่ากันนะคะ ไม่ต้องไปเล็งเอง ต่อไปแทรก อันนี้ขอสีเติมเป็นเข้มเป็นกรมท่าไปเลยนะคะ นำไปไว้ข้างหลังสุด ต่อไปแทรก รูปร่างเหมือนเดิม แทรกเป็นสี่เหลี่ยม ขอเป็นสีเข้มเหมือนเดิม เส้นกรอบไม่มีนะคะ เราจะตั้งค่าของสีนี้ให้เป็นค่าเริ่มต้นของการสร้างรูปร่างทั้งหมดนะคะ เราจะไปที่ จะคลิกขวาไปที่รูปร่าง แล้วก็ตั้งค่าเป็นรูปร่างเริ่มต้น นะคะ สีนี้ก็คือถ้าเราแทรก รูปร่างครั้งต่อไปก็จะเป็นสีนี้เหมือนกัน ต่อไปแทรกรูปร่าง เอาเป็นวงกลม เนี่ยนะคะ แล้วกดชิปค้างไว้แล้วก็ลาก ไม่เอาเส้นกรอบ ต่อไปอยากได้กลมๆอย่างนี้สัก3อันนะคะ ก็ Ctrl C หรือคลิกขวาคัดลอกก็ได้ แล้วก็วาง คลิกขวาวาง หรือว่า Ctrl V ก็ได้ มองไม่เห็นเลยสีเหมือนกัน ต้องเปลี่ยนอันกลางนิดนึง จะทำอันเนี้ยนะคะ ให้เล็กลงนิดนึง แล้วก็อันข้างหน้าให้เล็กลง อีก ก็ไปที่รูปแบบแล้วตั้งค่าไปเลยดีกว่า สูง 5.5 ก็ต้องกว้าง 5.5 เหมือนกันเนาะ ก็ให้เป็นวงกลม อันนี้เอา 5 เซน นะคะ แล้วก็จัด3รูปเนี้ยให้มันอยู่ตรงกัน ตรงกลางทั้งหมดเลย ชิป แล้วก็คลิกไป ไปที่จัดแนวนะคะ รูปแบบ จัดแนว คราวนี้เราก็จัดให้มันกึ่งกลางทั้ง แนวแกน x และแกน y นะคะ อย่างเงี้ยเขาจะอยู่กึ่งกลางกันหมดเลย พอได้มาอย่างนี้ขอออกแบบตรงนี้นิดนึงนะคะ เราจะ เลือกรูปทุกรูปเลย แล้วก็ไปที่ แก้ไขรูปร่างตรงนี้นะคะ เลือกส่วนย่อย นะคะ การเลือกส่วนย่อยเนี่ยมันจะ ทำให้เกิด ส่วนย่อยๆขึ้นในนี้นะคะ ทีนี้เราคลิกออก จะขอรวมส่วนนี้ไว้ก่อน ก็เชื่อมกันให้มันเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยนะคะ เอากลับคืนก็ Ctrl Z ไป แล้วก็ลบบางส่วนทิ้งไปนะคะ ตั้งใจจะทำแบบนี้นะคะ รูปเรากลายเป็นสีนี้เฉยเลย ขอใส่สีตรงนี้ให้เป็นสีเข้ม รูปแบบ สีเติมรูปร่าง ขอเป็นกรมท่า ตรงนี้แทรกรูปนะคะ คลิกขวา จัดรูปแบบ ก็จะขึ้นหน้าต่างทางด้านขวามือ ไปที่เติมนะคะ เติมรูปภาพ เราไปหาแหล่งรูปภาพของเรา จากนั้นก็จัดตำแหน่งให้ดีนะคะ ไปวางข้อความข้างล่างกัน จริงๆก็ควรวางข้อความตรงนี้ก่อนนะคะ ลืม ขอสีขาว สวยดี TF นิรมิตเหมือนเดิม ฟอนต์นี้ดูดีนะคะ ใช้ยังไงก็รอด อันนี้มาเติมรูปภาพในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนตรงนี้นะคะ เติมรูปภาพหรือพื้นผิว เราเลือกจากไฟล์ ตรงนี้ถ้าตัวเลขมันเยอะไปแล้ว เดี๋ยวเราเซตใหม่เริ่มจากศูนย์แล้วปรับใหม่ดีกว่านะคะ ปรับให้รูปไม่อ้วนหรือไม่ผอมเกินไป ปรับแสงสว่างได้นะคะ ต่อไปอันนี้แทรกรูปภาพ หรือพื้นผิวเหมือนเดิม ตรงนี้ปรับแสงหน่อย ไปที่รูปเนี่ยสีของรูป ความคมชัดความสว่างนะคะ ลองปรับดูถ้ารูปที่เราได้มามันมืดเกินไปอย่างเงี้ย อันนี้ใส่เพื่อให้มันสว่างเทียบเคียงกับข้างๆ ข้างๆสว่างมาก พอละ จะดูซีดไปนิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเพิ่มพื้นหลัง ต่อไปที่ จัดรูปแบบพื้นหลัง อย่างนี้ก็ลายไปนะ เป็นสีพื้นๆนะคะ เรียบๆ ไหนอันตรงนี้เปลี่ยนสี ขอเป็นน้ำเงิน น้ำเงินเข้มกรมท่า เสร็จแล้วนะคะ ลองดู ว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะคะก็ออกแบบมาเป็นสีน้ำเงินเนาะซึ่งเป็นโทนที่แบบ ดูเรียบร้อยสุขุมนะคะ แล้วก็เรียบๆเก๋ๆค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ แบ่งปันคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการ สร้างปกเอกสาร ถ้าชอบไอเดียก็อย่าลืมกดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้ปรับเพิ่มนิดนึงนะคะ เลือกให้ได้สัดส่วนที่สวยงาม แล้วก็เก็บเพิ่มดีเทลตรงนี้หน่อย คัดลอกเลยนะคะ Ctrl C Ctrl V เลย แล้วก็คลิกขวา ย้ายไปข้างหลังสุด อันนี้จะทำออกมาให้เป็นเส้นประนะ เข้าไปที่รูปแบบ สีเติมลุ่มล่างอันนี้จะไม่มีนะคะ ไม่เติม ถ้าอยากได้ออกแนวใสๆก็เป็นกรอบสีขาวอย่างนี้ก็ได้เนาะ คลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุดนะคะ ก็จะดูมีดีเทล รายละเอียด อันตรงกลางด้วย อันตรงกลางเอาไว้ข้างหน้าเลย สวย นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเรามาลองดู ภาพสำเร็จของปก ID Plan ปีการศึกษานี้ของเรา นะคะ ก็เสร็จแล้วนะแบ่งปันคลิปนี้นะคะเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างปกเอกสาร ถ้าชอบไอเดียก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีเนาะนะคะแล้วก็ Copy แล้วก็วาง คลิกขวา Copy แล้วก็วางแบบที่เป็นรูปแบบของต้นฉบับ อย่างเงี้ยนะคะ ปีมาเราทำถ้าเราโอเคแบบแล้วอะปีหน้าเราก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนโทนสีนิดนึงเราก็โอเคแล้วนะ สีเพิ่มเติม ไม่มีเส้นกรอบ จุดนี้ของเราอยู่ไหนเนี่ยสีอ่อนไปนิดนึงไปโทนสีส้มนะคะตรงนี้ตัวหนังสือตรงนี้อาจจะเปลี่ยนหน่อย ก็จะออกน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เปลี่ยนโทนสีก็จะได้สำหรับอีกหนึ่งปีการศึกษานะคะ 5 ปี 5 สีกันไปเลยทีเดียว โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย